โอ้โห พอกันเนาะ
โอ้ใช้เยอะมากนะสนามกอล์ฟนี่เยอะมากนะฮะถ้าเรากินหญ้าได้คงจะดีนะครับ
พอกัน ครับ โอ้ยอย่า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 นี่
<laughs> เราก็ไม่ต้องปลูกข้าวไงเราก็
เออ
กินหญ้าที่สนามกอล์ฟทีนี้เรากินหญ้าไม่ได้เราก็เลยต้องปลูกข้าว
อืม เอานะ
นะ
<laughs> มีอย่างอื่นได้กินกว่าเยอะกว่าข้าวเอ้ยเยอะกว่าหญ้า นะฮะเพื่อบำรุงสมองหน่อย
ครับกลางน้ำทีนี้ปลายน้ำ
<laughs> อืม
ในพื้นที่ปลายน้ำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่รับมลพิษทั้งหมดจากต้นน้ำและกลางน้ำเนี่ยลงไปปลายน้ำ
อืม ใช่ ครับ
นะฮะหลายเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ ได้แลกเปลี่ยนกันอย่างชาวบ้านเขาก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาปลูกข้าวพอหว่านข้าวเสร็จปุ๊บก็เอายา
ตามเลย
ฉีดตามเลยก็คือยาฆ่าหญ้า
มันก็ละลายไปกับน้ำแล้วก็ไปปลายน้ำ
ครับพอฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้ำก็จะออกไปในพื้นที่เขาบอกว่าอะไรที่ลงไปตรงนี้น้ำก็จะเสื่อมคุณภาพหมดแล้วก็ละลายไปโชคดีว่าในบ้านเราในแดดมันจัดพิษภัยพวกนี้เนี่ยมันก็สลายตัวได้บ้างในระยะเวลาไม่นานนักนะครับ
อืม บางส่วนก็ตกตะกอน
ครับอันนี้ก็เป็นปัญหาในเรื่องของปลายน้ำ
อืม อืม
ปัญหาในปลายน้ำอีกก็คือในปลายน้ำเนี่ยต้องมีน้ำจืดไปหล่อเลี้ยงระบบนิเวศ
ครับ
เพราะในฤดูแล้งเนี่ยน้ำในทะเลจะเค็มขึ้นเค็มขึ้นเค็มขึ้น ถ้าไม่มีน้ำจืดไปละ ไปเจือปนเนี่ยนะครับ
ค่าความเค็มมันสูงเกินไป
ครับสูงเกินไปปูปลาก็อยู่ไม่ได้จริงๆค่าความเค็มที่เหมาะสมในอ่าวไทยคือประมาณ10ถึง35
อืม ครับ ไม่เค็มมาก
นะฮะ10ถึง35เขาจะอยู่กันอย่างสบายเลย
อืม อืม
นะครับพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งรับสารพิษจากทุกที่เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถบริหารจัดการคุณภาพน้ำในบริเวณตอนบน
ครับ
ตอนกลางได้นะฮะในบริเวณอ่าวไทยนี่ก็จะเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์อีกแหล่งหนึ่งนะเป็นแหล่งอาหารสำคัญ
อืม อืม
คนที่ทำกิจกรรมอยู่ในทะเลเนี่ยจะเก่งหรือดีกว่า ในกลางน้ำที่ทำการเพาะปลูกด้วยซ้ำ
อืม
เพราะที่นั่นไม่ต้องหว่านไม่ต้องไถไม่ต้องฉีดยานะครับ
ไปเก็บเกี่ยวจากธรรมชาติอย่างเดียว
ไปเก็บเอาได้เลยนะอาหารทั้งนั้น
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีคุณภาพมีคุณค่า
ซึ่งพื้นที่ที่จัดการได้ดีก็อยู่บ้านเรานี่เอง
ครับบ้านเรานี่เอง
สามารถสร้างเขตอนุรักษ์ได้
ตั้งแต่หัวกอไก่ลงไปเลยฮะเป็นที่ราบนะฮะบ้านบางตะบูนบ้านแหลมบางขุนไทร
อืม ครับ อืม
นะฮะลงไปถึงชะอำ
ครับผม
นะฮะเป็นแหล่งที่ปลาทูนะครับเป็นปลาที่ดีที่สุด
อืม
นะฮะเพราะว่าเข่งหนึ่งมี2ตัว นะฮะเป็นปลาทูที่ว่ายเข้ามาเนี่ยจะเป็นปลาทูที่โตพอดี
พอดีกิน
นะฮะอะไร
เนื้อแน่นอ่า
เนื้อแน่น หนังมันนะครับ
กลับไปกินน้ำพริกปลาทูเดี๋ยว
ครับนะฮะดีที่สุดนะฮะดีที่สุดขณะนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการรักษาคุณภาพน้ำในแถบนี้มันต่อเนื่องมาจากด้านบน
<laughs> อืม อืม
ทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ต้องช่วยกัน
นะฮะไม่ใช่มีอะไรก็ทิ้งลงน้ำทิ้งลงน้ำทิ้งลง
แม้กระทั่งคนที่อยู่ห่างแม่น้ำเพชรบุรีก็เถอะ
นะฮะ
อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะฮะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดในการที่ ช่วยให้มีพื้นที่ป่ามากขึ้น
ครับ
ปลูกที่บ้านท่านท่านก็ทำให้ลุ่มน้ำเพชรบุรีเนี่ยมีความชุ่มชื้นสูงได้
ครับ
นะในข้อที่7อาจารย์
ข้อที่7ก็คือกลไกและกระบวนการในการปฏิรูปประเทศไทยระยะยาวมองประเทศไทยว่า
มันจะไปยังไง
มันจะไปยังไง จะเลือกเอาสีไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่เลือกแต่ประเทศไทยสีเดียว
ครับแต่ ทิศทางนะครับก็วันนี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์ก็บอกเลยการเมืองมีสีเนี่ยไม่มีอนาคต
ถูก
การเมืองต้องไม่มีสี
ซึ่งคนที่ทำให้การเมืองมีสีก็คือนักการเมืองที่ไม่ดีบางคนเท่านั้น
ครับ
นะฮะแต่ว่าเท้าความเรื่องเวทีสมัชชาปฏิรูปให้ท่านที่กำลังฟังอยู่นะฮะว่า
ครับ
จริงๆสมัชชาปฏิรูปเนี่ยมันเป็นกระบวนการย่อย เกิดมาใน ยุคสมัยรัฐบาลที่แล้วนะฮะซึ่งมี3คณะกรรมการหนึ่งในนั้นก็คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศนี่แหละครับมี เมื่อก่อนจะมีคุณหมอประเวศอันนี้เป็นประธานของคณะกรรมการปฏิรูปตรงนี้
ครับ ฮะ
มีคสช.คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเป็นเลขา
ครับ
ซึ่งตรงนี้เรารู้จักในเรื่องของพรบสุขภาพแห่งชาตินะฮะ
อ่า
คณะที่2มีคุณอนันต์ปัญญารชุนซึ่งคณะนี้ยุบไปแล้วจบแล้ว
อ่า ฮะ
นะฮะคณะที่3เป็นคณะศึกษาวิจัยอันนี้มีอาจารย์สมบัติ
ครับ
ดำรงธัญวงศ์นะฮะ
อ่า
เป็นประธานคณะอันนี้ก็ยุติไปแล้ว
อ่า
นะครับส่วน ที่ทำขึ้นมาคู่ขนานก็คือคอะไรนะคปอที่มีวิจัยควบคู่กันไปอันนี้เป็นชุดที่4เป็นชุดเล็ก
ครับ ครับ
นะฮะ แต่กลไกที่ยังทำงานอยู่ตอนนี้ก็คือที่หมอประเวศเป็นประธานคือคณะกรรมการปฏิรูป ประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการการมีส่วนร่วมให้เพชรบุรีเองในเวทีตรงนี้ ก็จะมีกลุ่มคนรักเมืองเพชรเป็นแม่งานเรื่องทำพรบสุขภาพมาตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
นะแล้วก็จะมีอาจารย์วิเชียรเรียบร้อยเป็นผู้ประสานงานหลัก
ครับ
นะฮะก็ขับเคลื่อนกันมาจนกระทั่งถึงระยะเวลาหนึ่งนะฮะไปร่วมเวที
อ่า
ในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่ UN มาหลายครั้ง
ครับ
มีการนำกลไกของเพชรบุรีไปนำเสนอก็คือลุงเปีย
ครับ
นะคุณลุงสวัสดิ์เนี่ยไปคุยในครั้งแรก
อ่า อ่า
เวทีที่2ก็เป็นเรื่องของคุณสมชายมีนุชปัญหาเรื่องของการ
อ่า เขาเด่น
เขาแดนไปพูดที่เวที
ครับ
UN มาแล้ว
ครับ
เวทีที่3ก็เป็นผู้ใหญ่ชาญณรงค์นะคุยเรื่องของการอนุรักษ์ลุ่มน้ำในส่วนของ
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรบุรีที่ท่าน้ำวัดท่าชัยใช่นะฮะ
ศักดิ์สิทธิ์
ส่วนครั้งต่อมาเนี่ย ก็ผู้ใหญ่ชาญก็พากลไกต้นน้ำไป
ครับ
นะฮะไปคุยกันอันนี้ก็คือที่มาที่ไป ส่วนเวทีในรอบนี้ ก็ต้องมาดูกันว่าเพชรบุรีจะได้ประโยชน์ยังไงและจะขับเคลื่อนยังไงเป็นส่วนหนึ่งได้บ้าง
ครับ
นะฮะเพราะเขามีการออกแบบให้มีเวทีปฏิรูประบบภาคกลาง
อ่า
กับเวทีระดับประเทศที่จะนำเสนอกันต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็ เล่าความเป็นมาให้ฟัง
ครับอันนี้ก็ถือว่า
นะครับ
ให้ทราบไว้ว่า ภาคประชาชนเวทีปฏิรูปเหล่านี้นะฮะเป็นแนวทางที่เรามาร่วมกันคิดร่วมกันทำได้
ครับ
นะแล้วก็จะเกิดประโยชน์นะเขาจะมีเวทีใหญ่ปลายเดือนนี้นะฮะ 30 31 ฮะ29
ใช่ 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 ครับ
31ที่ไบเทคบางนา
อืม
ก็ทุกคนไปร่วมได้
ฟรีครับยกเว้นค่าเดินทาง
ครับ ก็ใครมีสตังก็ไปร่วมเวทีมีข่าวที่น่าสนใจครับสำนักงานเทศบาล
ควักเอง <laughs> อืม
เมืองชะอำนะครับเขาเชิญประชาชนที่อยู่อาศัยหรือครอบครองที่ดินหรืออาคารที่ตั้งอยู่ในเขตท้องเที่ยวตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะไปร่วมตรวจดูแผนที่แผนผังข้อกำหนด
ชะอำ ครับ
และรายการประกอบแผนผังผังเมืองรวมเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรีปรับปรุงครั้งที่2นะ
อืม ปรับปรุงมาแล้วเหรอเนี่ย
ปรับปรุงครั้งที่2นะฮะณศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนะครับดูได้คือแผนผังนี้ดูได้ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ที่ทำการองค์การบริหารส่วน จังหวัดเพชรบุรี
อบจ
ที่ว่าการอำเภอชะอำ
ครับ
สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี
อืม
สำนักงานที่ดิน จังหวัดเพชรบุรีสาขาชะอำ
ครับ
สำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ
ครับ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
กรมโยธาธิการและผังเมือง
อืม
ผมไม่ทราบว่าไอ้สำนักโยธาธิการและผังเมือง
มันอยู่ไหน
นะฮะแล้วไปอยู่ที่กรมโยธาก็ได้ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ก็อาจจะไปสองที่แต่ไม่มีใครไปหรอกถ้าอยู่แถวนี้แหละ
แต่ว่าอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้เขียนไว้
ครับ
สวทเพชรบุรี
ฮะก็มาดูได้นะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นแผนที่อยู่ อืม
แต่ก็ยื่นคำร้องนะครับยื่นคำร้องคัดค้าน นะเกี่ยวกับผังเมืองได้ตั้งแต่วันที่16พฤษภาคม2556นะถึงวันที่13สิงหาคม2556ตั้งแต่
อืม
8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาคือตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่3ของการ
คือฟังความเห็น
ทำผังเมือง ฟังความเห็นนะฮะใช้เวลาประมาณ3เดือน
ครับ
2เดือนนะฮะ60วัน
อืม
ฟังดูว่าใครจะคัดค้านในเรื่องอะไรในการที่จะออกแบบผังเมืองว่าผังเมืองมันควรจะเป็นยังไงตรงไหนควรจะเป็นพื้นที่สีเขียว
อืม อืม
ตรงไหนควรจะเป็นพื้นที่ชนบทตรงไหนควรจะเป็นพื้นที่โรงงาน
อืม
ตรงไหนควรจะเป็นที่อยู่ความหนาแน่นน้อย
อืม
ตรงไหนจะเป็นที่อยู่ความหนาแน่นมาก
ครับ
เขาจะแบ่งพื้นที่หมดเลยนะฮะชะอำนี่ผังเมืองนี่ต้องปรับบ่อยนะครับเพราะว่า
อืม
ผังเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะตลอดเวลา
แต่จริงๆผังเมืองเนี้ยมันเป็นผังเมืองรวมของตำบลชะอำ
ครับ
แต่ว่าผังเมืองของจังหวัดเพชรบุรียังไม่รู้ล่วง
ยังไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่รู้ขั้นตอนที่เท่าไหร่ตอบไม่ถูก
ก็บอกว่าไปถึงขั้นตอนที่13เท่าไหร่ละ
มึนไปหมด 16ครับ
16ละ
16เหลือ
เหลือไม่กี่ขั้นตอนเลย
ครับก็อยู่อีก 2 ขั้นตอนมี18ขั้นตอน16ที่นำเสนอมาก็คือ
ยังไปไม่ได้
นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนาม
อืม ยังไม่ลงนาม
ขั้นตอนที่17พอขั้นตอนที่18ก็คือประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม ไม่รู้ทำไมยังไม่จะประกาศ
ก็ ท่าน อธิบดีกรมโยธาและผังเมืองเนี่ยนะครับได้ทำหนังสือเวียนมาถึงจังหวัดทุกจังหวัดเลยที่ผังเมืองยังไม่ออก
นะฮะ ครับ
ว่า นะฮะให้ตรวจสอบแก้ไข
อีกแล้ว
นะตรวจสอบแก้ไขถ้ามีให้เลือก2แนวทางหนึ่งก็คือให้ประกาศไปเลย
ฮะ ประกาศไปก่อน
ประกาศไปก่อน
แล้วค่อยทำเรื่องแก้ไขในแนวทางที่หนึ่ง
อันที่สอง
แนวทางที่สอง
ให้แก้ไขซะก่อนแล้วค่อยประกาศ
ซึ่งก็จะช้าออกไปอีก
ปรากฏว่าจังหวัดเพชรบุรีก็ไปเลือกแนวทางที่สอง
อ้าว
กรรมการอนุกรรมการผังเมืองจังหวัดไปเลือกแนวทางที่สอง
แล้วชาวบ้านรู้ไหมว่าเรื่องแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันเพราะชาวบ้านไม่ได้เลือก
เออ
นะกรรมการก็ไปเลือกแนวทางที่สอง
ซึ่งช้า
นะซึ่ง
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าพื้นที่หลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ผลิตอาหาร
อืม
มีความเหมาะสมที่จะรักษาไว้เป็นพื้นที่เกษตรพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันจะถูกรุก
เออ
นะมันจะถูกรุก
สงสารประเทศเพชรบุรี
ครับผมเคยไปอ่านไอ้รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับเขาเขียนในรายงานว่า
อืม
เนื่องจากผังเมืองจังหวัดเพชรบุรีเขาเขียนอย่างนี้เลยนะ
อืม
ยังไม่ประกาศ
อืม
ดังนั้นไม่มีกฎหมายควบคุมเขาใช้คำอย่างนี้แหละ
ก็สเปะสปะเช่นประกาศเป็นพื้นที่ที่จะทำโรงงานขยะ
อืม
ในพื้นที่เกษตรก็ได้
อ่า
จะระเบิดหินในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำก็ได้
อ่าแต่เนี้ย
จะอะไรล่ะไปตั้งโรงงานในเขตที่มีชลประทานก็ได้
ทีนี้
เละ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะมันจะเกิดความขัดแย้งไง
อืม อืม
ขัดแย้งในสังคมในชุมชน
เอ๊ะแล้วชาวบ้านจะมีสิทธิ์ในการที่จะ คัดค้านความเห็นของอนุกรรมการชุดนี้ได้
ตอนนี้คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภาเนี่ย
อืม
ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังอธิบดีกรมโยธาและผังเมือง
ครับ
ว่าการที่ออกหนังสือเวียนนะครับในขั้นตอนที่16เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม อืม
มีระเบียบมีกฎหมายอะไรที่ให้อำนาจในการ
รองรับหรือเปล่า อืม
ออกหนังสือเวียนมาเพื่อให้อนุกรรมการผังเมืองจังหวัดเนี่ย
อืม
มีมติอย่างนั้นคุณมีอำนาจไหมเราต้องถามไปก่อน
อืม อืม
เพราะว่าขั้นตอนในการสอบถามความคิดเห็นนะครับ
ครับ
มันอยู่ในขั้นตอนที่3
ใช่
เมื่อถ้าคุณไม่มีอำนาจนะครับ
อืม
ก็แสดงว่า
คุณใช้อำนาจมิชอบ
ใช้อำนาจโดยมิชอบตอนนี้
อืม
นะฮะก็มีการเตรียมการเรื่องนี้กำลังรอคำตอบจากอธิบดีกรมโยธาและผังเมืองใน
ซึ่งคงไม่ตอบ
ต้องตอบฮะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่ได้ <laughs> ต้องตอบฮะเพราะว่าใช้อำนาจในกฎหมายใด
<laughs> อืม คือตรงนี้เนี่ยที่แจ้งคุณผู้ฟังเรื่องนี้นะเพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะที่ชะอำอย่างเดียวนะครับมันจะมีแนวโน้มในเขตของหลายๆเทศบาล
ครับ
ที่จะต้องทำผังเมือง ซึ่งผังเมืองก็มีส่วนกำหนดให้ทิศทางการพัฒนาของเมืองเนี่ยไปในทิศทางใด
ครับ
นะฮะเช่น เมื่อมีการลงทุนเรื่องอสังหาริมทรัพย์จะต้องดูว่าทำเลนั้นเนี่ยไม่ไปขวางทางน้ำ
ครับ
ผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อก็จะได้รู้สึกว่าอยู่อย่างปลอดภัยนะฮะ ในขณะที่เรื่องของอุตสาหกรรมก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องไปอยู่ตรงไหน
ครับ
นะฮะ การที่จะวางกำหนดเส้นทางการสัญจรต้องรู้ว่าจะต้องไปผ่านที่ใครได้หรือไม่ได้
ครับ
ทั้งหมดนี่มันทำให้เราวางแผนชีวิตได้
ครับมันเป็นแผนแม่บท
อืม
ทางการจัดการพื้นที่และก็สิ่งแวดล้อมทั้งหมดทั้งจังหวัดเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผังเมืองจังหวัดเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ตั้งกรมโยธาธิการและผังเมืองมาในปีพ.ศ. 2543 นะครับ
ยังไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จ
ก็ยังประกาศผังเมืองไม่ได้เลย
ได้รู้สึกได้2 จังหวัดมั้ง
นะฮะรู้สึกจะ 6-7 จังหวัดเท่านั้น
7 จังหวัดใช่ไหมกันออกขยายแล้ว
นะในประเทศไทย ครับแต่ว่าก็ยังประกาศกันไม่ได้นะครับถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญเพราะแผนแม่บทของประเทศเนี่ย
อืม อืม อืม
นะโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมคือผังเมืองเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะทำอะไรที่ไหนควบคุมให้ได้
นะฮะ อืม
อันนี้ ถ้าไม่มีแผนแม่บทตัวนี้ควบคุมอะไรไม่ได้
ใช่
นะฮะซึ่งมันก็จะสเปะสปะอยู่ดีๆก็มีโรงงานอะไรมาอยู่ข้างบ้านเราเสียงครมครมครม
อืม ชาวบ้านเดือดร้อน
ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ไปเดินขบวนไปปิดถนนให้คนขับรถก็เดือดร้อนอีกใช่ไหมฮะ
อืม นายทุนบางกลุ่มก็มาซื้อที่
อ่า
คล่อมทางสาธารณะไว้
อ่า
บางคนก็มาลงในพื้นที่ที่มันมี เทวสถานหรือโบราณสถานยุคเก่า
อ่าอ่า
ทำลายจนเสียพื้นที่ไปเลย
พอชาวบ้านประท้วงนายทุนก็เดือดร้อนอีก
เออนายทุน
เสียตังค์ใช่ไหม
นายทุนก็เลยต้องเสียตังค์ไปจ้างวาน
อ่า
ขู่ฆ่ามั่งอะไรมั่ง
ก็เดือดร้อนนะฮะเสียตังค์ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็เดือดร้อน อืม
แทนที่เราจะจัดพื้นที่ให้มันเหมาะสม
และนายทุนก็ลงทุนอย่างมีความสุขชาวบ้านก็อยู่ได้
อ่า อ่า
และต่างคนต่างก็อยู่อย่างมีเขาเรียกสุขนิยมอ่ะ
ครับ สุขนิยมคือต่างคนต่างทำให้มันถูกต้อง
อืม
นะฮะอะไรก็ตามที่มันทำไม่โปร่งใสอะไรจะทำที่มันไม่สุจริตเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมหรอก
อืม ซึ่งพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับธรรมาภิบาล
ครับ
ราชการที่เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ก็ต้องมีธรรมาภิบาล
ครับ
แล้วมันก็มีอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวพันกันเพราะว่าท่านเป็นผู้มีหน้าที่
อ่า ครับแต่ถ้าผังเมืองของเทศบาลชะอำเนี่ยนะในของเทศบาลเมืองชะอำเนี่ยเขาสามารถประกาศเลยได้
อืม เพราะเขาเป็นเขตของท้องถิ่นเอง
แล้ว ครับแล้วก็ท้องถิ่นถ้ามี อะไรอ่ะ
ก็มีกฎหมายเขาเองมั้งงานรู้สึก
จริงๆท้องถิ่นเนี่ยสามารถประกาศผังเมืองของตัวเองได้อย่าง
อืม
อบตไหนก็ตามที่ต้องการรักษาพื้นที่ของตัวเองไว้
อืม
ก็อาจจะทำเรื่องผังเมืองของอบตนั้นแล้วก็ประกาศนะฮะเป็นประกาศอบตเลย
อืม ครับ
กำหนดพื้นที่เลยว่าแถบนี้จะทำอะไรแถบนี้จะทำอะไร
อืม
ก็ทำได้เลยฮะ ไม่จำเป็นต้องรอผังเมือง
อันนี้เล็กๆอืม
รวมขนาดใหญ่แต่ว่าบ้านเราอบตก็มีทำไม่ทำแล้วก็รอผังเมืองใหญ่ก็8
ไม่ค่อยทำ อืม
ปี9 ปีก็ยังไม่ได้อะไร
แล้วท้องถิ่นเองก็เสียประโยชน์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่ที่อยู่ในเขตของตำบลชะอำ
ครับ
นะก็ไปดูรายละเอียดได้
ฮะ
แล้วก็แจ้งความประสงค์คัดค้านหรือเห็นชอบตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนะฮะถึง
อ่า
13 สิงหาคมปีนี้นะฮะ
ครับ
ก็ไปดูรายละเอียดกันดูแผนที่ได้ตามสถานที่ต่างๆนะฮะ
ครับ
ก็อยู่ในช่วงท้ายแล้วอาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายไหม
ครับวันนี้คุยเฟืองเรื่องเมืองเพชรก็นะฮะครบถ้วน
อืม ครับ
สมบูรณ์นะครับสองคนก็
ก็
ช่วยกันวันนี้ก็กราบลาท่านฟังไปก่อนนะครับ
ครับไปแล้วครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ทางคลื่น FM 95.75 MHz